อาอาอยู่เลยสดมากครับใหญ่ก็มีนะนี่ตัวใหญ่ ใหญ่มาก มันหนีบ <laughs> มันหนีบ กินแล้วคึกนะ
กินแล้วคึกนะ
น้ำ <laughs> กินแล้วคึกกินแล้วคึก <laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคุณตั้มอินดี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเดินตลาดแล้วก็ไปซื้ออาหารทะเลมาย่างกินกันที่บ้านนะครับนะ วันนี้บ้านเราก็จะมีงานสังสรรค์เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ตลาดที่เราจะไปในวันนี้นะครับเราก็จะไปตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ อ่าโอเค เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยดีกว่านะครับโอเคไปกันเลย นี่นะครับเราก็ได้มาถึงตลาดประมงพื้นบ้านที่อ่างศิลากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า ข้างในมันจะมี อาหารทะเลที่เราต้องการหรือเปล่าไปกันเลยไปเออลืมไปก่อนที่จะเข้าเดี๋ยวเรากรุณาใส่แมสด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ติดโควิดนะครับ เราก็ต้องดูแลตัวเองและปลอดภัยไว้ก่อนครับ อ่านี่เราก็ได้ใส่แมสเป็นที่เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราเข้าข้างในกันดีกว่าครับ นี่ก็เป็นตลาดนะครับ ไปก่อนเข้าตลาดเดี๋ยวเราก็ตรวจ น่าจะตรวจโควิดก่อนแล้วครับ สามสิบสี่จุดหก ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปหาอาหารทะเลที่เราต้องการกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับก็ <coughs> มีอาหารสดอาหารแห้งนะครับ ให้เรา ได้เลือกซื้อกันมากมายเลย บอกเลยคนเยอะมากวันนี้จริงๆ แน่นมาก
ได้ถามได้ค่ะ
ครับ นี่ครับปลาหมึกโอ้โห ตัวใหญ่มาก โลสองร้อยแปดสิบ อันนี้หมึก นี่มาดูหอยหวานโอ้โหตัวใหญ่มาก โลร้อยยี่สิบบาท นี่หนวดปลาหมึกใช่ไหมหนวดปลาหมึก นี่หนวดปลาหมึก โลสองร้อยแปดสิบหอยหวานไหม อันนี้ไซส์ไซส์เล็กใช่ไหมไซส์เล็ก ร้อยยี่สิบไซส์กลางร้อยหกสิบครับ ไซส์ใหญ่สองร้อยแล้วก็เอาไซส์ประมาณกลางๆก็พอแล้วเนาะ ตัวใหญ่ ยังสดๆอยู่เลยอ่ะ <laughs>
อันนั้นหอยจะมีหอย
อาอาอยู่เลยสดมากครับ
นี่เลยตัวนี้ใหญ่สุด
ตัวใหญ่ก็มีนะนี่ตัวใหญ่ ใหญ่มาก เอาอันนี้สามโลครับจ้ะ น่าจะเพิ่งขึ้นจากเรือ <laughs> คนเยอะมากครับวันนี้ดู โอ้โหเยอะจริงๆ แน่นเอียดเลย เก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาทโอเคครับป้าย ได้แล้วครับหอยหวาน กับปลาหมึก ปลาหมึกนี่ วันนี้ไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้เลยนะครับวันนี้โอ้โหคนเยอะมาก อาหารแห้งก็มีนะครับเนี่ย ปูม้า ปู ปลาอินทรี หืม หอย
สามโล
อืม
สามสามแล้วเอาอันนี้ตัวใหญ่นี่สองโล
หอยแครง โลละร้อยแปดสิบครับ ไปเดี๋ยวเราไปตามหาปูม้ากันต่อครับปะ ร้อนมากตอนนี้คนเยอะ โอ้ยหอย <laughs> หอยจงโดงครับ กุ้ง นี่หอย หูยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ <laughs> อุ้ย สดด้วย นี่ครับเป็นปูม้าครับ อุ้ยยังดิ้นอยู่เลย สดมากครับ
ตรงอันนี้มันตัวเมียป่ะคะ
อุ้ย
ตัวเมียตัวผู้เลย
มันหนีบ <laughs> มันหนีบ
มีแต่ตัวผู้อ่ะ
เลือกเลยฮะ
มีแต่ตัวผู้อ่ะ
มีแต่ตัวผู้
ตัวผู้ก็จะมีเนื้อเหรอตัวเมียจะมีไข่เหรอ
อืม อืม ตัวเมีย <laughs> เลือกตัวเมียดูยังเป็นๆอยู่เลยนะ นี่ดุ๊ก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 เนี่ยครับ
จริงเอาตัวนี้ไหม
โอ้ยสดมาก
ตัวนี้ไหม
เออเอาดิลองกินดู
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงกี่โลสามโลเหรอ
สอง
สองอ๋อ
อันนี้มันมีออก
นี่นะครับเราก็ได้มาแล้วปูม้าสองโลครับ ไปเดี๋ยวเรากลับรถกันดีกว่า นี่นะครับเราก็ได้ซื้อของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เตรียมตัวกลับไปบ้านแล้วก็ไปย่างกินกันเลยดีกว่า นี่ก็มีอะไรปลาหมึก ปู ก็มี
หอยหวาน ไม่มีกุ้งอย่างเดียวแหละตอนนั้นมี
อันนี้หอย หอยแมงภู่ นี่หอยหวาน หอยหวาน
มีกุ้งมันเล็กเนาะ
ใหญ่ๆก็
กุ้งกุ้งย่างมันต้องตัวใหญ่จะเอาป่ะล่ะกุ้ง
หอยแครงครับ แล้วก็ปูนี่ปูอะไรเนี่ย ปูนึ่งแล้วเหรอ
ปูนึ่งแล้ว
อ๋ออันนี้ปูนึ่งแล้ว แล้วก็นี่หอยหวานครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปย่างกินกันเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านครับบ๊ายบาย
ล้างใส่ตู้
โอ้ นี่มาดูของ ที่เราซื้อมา <laughs> หอยแมงภู่ทำอะไรครับ
อะไรครับ ถ่ายคลิปเดี๋ยวเขาก็ลงคลิป
<laughs> ปูปู
ปูปูครับ
อืม
ปูครับ
อันนี้ปูนึ่งมาแล้ว นี่หอยหอยแครง นี่ปูครับนี่ โอ้ยนึ่งแล้ว อันนี้อันนี้ปูสดยังไม่ได้ยังไม่ได้ย่างเดี๋ยวอันนี้เราเอามาย่างกินนะ ย่าง
แต่เลือดแดงๆมันก็ กินยังไงหนู
ไหนลองบีบนะครับเป็นไงบ้าง อุ้ยร้อน
ร้อนแล้ว
<laughs> ร้อนร้อน
ร้อนแล้วครับ
มาเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันดีกว่าครับ นะครับก็เป็นน้ำจิ้ม สูตรเด็ดเฉพาะช่องคุณตั้มเลยนะครับเนี่ยอืม รับรองเด็ด ชิมหน่อยดีกว่า อืม โคตรอร่อยอ่ะอู้เผ็ดโอเคครับแล้วก็ได้ทำน้ำจิ้มกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปย่างแล้วก็ไปกินกันดีกว่านะครับไปกันเลย
อร่อย
จุดเตาไม่รู้จะติดหรือเปล่าเดี๋ยวดู ถ่านมันเปียก
ขามันเปรียบ
อืมถ่านมันเปียก
ติดสิ
เปียกป่ะวะเนี่ย
ผ่านในนั้นในนั้นน่ะแห้งเอานั้นมาใส่
เอออันนี้แห้งหน่อยเดี๋ยวเอาถ่านนี้ใส่
ใส่ดีกว่า
ได้ป่ะวะเนี่ย
อันเนี้ยมันติดไววันนั้นนะย่าง
อืม
ย่างปลาแทบเดียว
บอกจุดถ่านจุดถ่านไม่ติดไม่ต้องทำอะไรกินกันแล้ว
มันติดแล้วนั่นน่ะ
พอได้อยู่นะ
อืม
เหมือนโดนลมควัน <laughs> เหมือนจะติดอ่ะไม่รู้ติดหรือเปล่า เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว <laughs> ติดแล้วเว้ย
เอาไฟไว้ข้างบนแล้วเมื่อไหร่จะติดล่ะ
เนี่ยติดแล้ว อ่า เป็นไง เพื่อนๆฝีมือการติดไฟของเรา สุดยอดไหมล่ะ โคตรแรงอ่ะ
ถ้าหยุดพัดนะก็ไอ้นี่เลย
อ่า ฟึบ <laughs> ปูมาแล้ว เดี๋ยวกัน ได้
ไม่เอาพี่กินข้าว เดี๋ยวก็กินปูกินแม่นี่ดีกว่า เออเคยกินปูกินหอย
โอ้โห
ขายก็ได้ แม่รวย แล้วแม่ก็รวย แม่ก็รวย
แต่ซึ่งเอาหอยมาอ่ะ
ไอ้น้อยหยิบกระดาษให้หน่อย
หอยยังไม่ได้เอามาเลย
เช็ดกระติกหน่อยดิ
ไหม้ปะเนี่ย
ก็มา
ไม่ไหม้เนาะ
เดี๋ยวไปล้างหอย
อุ้ยไหม้ อุ้ยร้อน อืม ปลาหมึกเรา มา ตัวกับหนึ่งหัว อ่า อืม นี่นะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาบ้าง อุ้ยร้อนเดี๋ยวก่อน บ้าง ย่างก่อน
เสียดาย
นี่นะครับ ปูเราสุกแล้ววันนี้สุกแล้วนี่เดี๋ยวเราก็จะไปย่างหอยกันต่อครับนี่คือ
ไม่ไหว
หอยหวาน ตัวใหญ่มาก
กินอันนี้กินอันนี้
หอยเชลล์ ตัวใหญ่
อันนี้จะสุกง่าย หอยหวาน
มือย่างระดับพระการ
หอยหวานระวังแห้ง
อุ้ย สุดยอด หอยเชลล์ต้องใส่เนย เพื่อเพิ่มความอร่อย
นู่นนู่นโต๊ะสีเขียวนู่นนี่โต๊ะนี้แบบ
ไปนะ
มา ได้ แอนจอย
อุ้ยใส่ไม่หมดนะเนี่ย
ได้เวลาแล้วเลิกงามยามเย็น
เอาแบ่งกันไป อื้อ
ยากยากยาก
สี่ตัว
แม่ไว้
ครับเรียงหน้ากระดานเลยสี่ตัว
เออ
อ่า
แก้วปีใหม่แม่
<laughs>
เพิ่มความดันไง เพิ่มความดันไม่เอา
นี่อะไรไวน์องุ่น
ไว้องุ่น
ไวน์องุ่น
เอออร่อย
<laughs> เพิ่มความดัน
เพิ่มความดัน
อืม เป็นไงพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ใช่ได้
รสชาติ
เป็นไงแม่หอยแมงภู่แห้งไหม
ร้อนไม่เป็นเหรอ
แห้ง นั้นหอยเชลล์
อะไร มีอะไรกิน
อ่าส้มแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ไฟแรงอยู่นะ
กินนี่หอยแครงเราก็เหมือนกันนะกิน ได้
อืม
มันไม่เหม็น
<laughs>
ดินมันไม่ได้ออกหมดขนาดล้างนี่
อืม ปูเราเรียงหน้าเลยครับ
มันต้องแค่
หอยหวาน
ไปที่นั่งบน มีไหมพี่เตี๋ยวไอ้ที่กันยุงกันไอ้เนี่ย มีแต่มันไม่มีการรางวัลอ่ะ
อื ม
มีอยู่
ตัวเบ้อเร่อเลยอืมเนี่ยครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ทำไมไม่เอา
สูตรเด็ด บอกเลย อืม อร่อยนี่ ปลาหมึกอืม อืม อืม เต็มคำมาก อร่อย ขออีกชิ้นหนึ่ง
จะเห็นได้ไม่ทั้งหมดอ่ะ
อืม สุดยอดปลาหมึก ครับปูปู มา เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่ากิน
เขาทำเองแล้วเนี่ย
อืม
ไวหมด อร่อยโอ้แล้วพ่อกินเยอะ
อืมนะครับ อืม
ได้บ้านก็มา จำไม่ได้ทั้งคืนเลย
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะกันเชียงปูใช่ไหมอ่า นี่ ปูครับ อืม เด็ดเลย อืม กันเชียงปู อืม อร่อยนะ อืม ไหนกินสิ หอยเชลล์ อืม <laughs> คำใหญ่ อร่อยไหม ยกนิ้ว เออ
นี่หอยนี่ก็มีไม่สุกเป็นป่ะ
อืม กินแล้วคึกนะ
กินแล้วกึกนะ
น้ำ <laughs> กินแล้วคึกกินแล้วคึก
เอาละ กินมากนะกึกนะ หอยเนี่ยหอยนางรมเนี่ย
แล้วปูนะมาหน่อยนี่นะปู
ปูนี่นี่ปู
นี่ชอบหวาน
ชึบชึบชึบ อ่า โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวใหญ่
มันไม่ให้เว้ย
ครอบครัวหันษา แคะปูกันใหญ่เลยแคะปูเนี่ย
แค่ปู
เลยจ้ะ
นายอาร์มกินเลยกินโชว์ นี่
อ้าว
ขอคำโตๆว้าว
อ้า ว ยุขึ้นเลยหลานเหลนฉัน
อืม
อุ้ยลอกเหงื่อออกเหมือนกันเว้ย
ว่า
อุ้ยไข่ มีไข่ด้วย
นั่นแหละที่ยูเลือกมาที่ว่าพอกพอแล้วมันไม่
เอากินเลยพี่สาว
มันไม่มันไม่พอ
เสีย โอ้
นี่อ้าม
อ่างง เดี๋ยวตักน้ำจิ้มมาให้
คำใหญ่
เอาหนูแล้วเอาบ้าง
พ่อมากินกล้าม
กินกล้าม
ไหน นี่
เก้า
อันนี้ของพ่อเออนี่
ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กับโอ
ไอ้สอยดิไอ้ส้อยเลย
อาเอ้า
ไอ้สอยเลยไอ้สอยเลย
เดี๋ยวเห็นลูกแล้วจะหนาว บอกจะมาบ้านกู
ไหนอ้วนกินอะไร
ไม่ได้กลับมาเราโดนกักตัว
กินอะไรโชว์
อะไรลงตู่
ไม่คุ้ม
ผมไม่โชว์อะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่หาด้วยลุงตู่
เอาสิ กินยันพุงเอากิน
เออกินตัวนึง
ฮะ
อ้ำให้ดูหน่อย
ไหนอุ
เอาแมสออ้กดิ
ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ มีโชว์กล้องหน่อยเร็ว
กินมันกินนะ
เอากิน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 
นี่นอนนานคุณ
ป้าโดนเห็น
ไปอะไรอ่ะ
จิ้มจิ้มจิ้มก่อน อ้ำใหญ่อ้ำอ้ำอ้ำ
ไปไหน
ไปแขวนต้นมะม่วง
เอาละครับวันนี้ช่องคุณตั้มอินดี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเลย
<laughs> เอากี่นิ้ว
สามนิ้ว
<laughs>